เพราะมันไม่ไม่ได้ตัดค่ะ
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richmanshop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับทุกคนตอนนี้ช่อง Jinzwaru ของเรานะครับผมมีมียอด sub สิริรวมอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ นะครับผม
มันมีหมอนขายไหม
แล้วประเด็นก็คือเหมือนเหมือนเหมือนแบบสนิทกันด้วยนะแบบไอ้เจ๊ ได้ยินเสียงพี่เขาออกมาจากรูปภาพเลย
เฮ้ย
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 เฮีย
เฮ้ย
เฮีย
คอปเปิล
ไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่าความสันหลังยาวจะช่วยชีวิตได้ขนาดนี้
พลังท็อปเปอร์ว่ะไอ้เหี้ย
โยนอะเหมือนเหมือนเหมือน <laughs> อากาลิจริงๆอะ ได้ป่าวะ
น่าสนใจ
L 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 V R ก็น่าสนใจนะ
น่าสนใจ
ว่าแล้วก็ ซื้อไอ้เหี้ยฐานฐานมันราคาเออราคาเดี๋ยวเช็คราคาฐานนู่นนั่นกัน ฐาน วี อาร์
เนี่ยแต่ถ้าแต่ถ้าแบบ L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  V R จริงอะไอ้เคียแม่งดาเลียสแม่งเป็นนักนักบาสกันไอ้เคียไป
น่าสนใจนะจ๊ะ
วี อาร์ เทคนิว
ยีเท่ฮอปเปอร์ดิฟ ยีเด้
สูตรใหม่
เอ้ยมันมีมันมีมึง วี อาร์ เทคนิวอ่ะ
ดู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 อันนี้มอบุลเลต
เกินไป
โอ้ยไอ้ ไอ้นี่นอน
หนูว่าคนที่เข้า เดี๋ยวนะพี่หนูว่าหนูว่านี่มันเป็นทฤษฎีเพิ่มคนดูป่ะพี่ จากจากที่แบบยี่สิบเอ็ดอะจากยี่สิบกว่าคนใช่ไหมแล้วทีนี้พอตอนพี่นอนท็อปเปอร์อะตอนนี้ขึ้นมาจะสามสิบแล้วอะ
โอ้ยเจ๋งว่ะ เว้ยแล้วฝีมือกูดีขึ้นด้วยเนี่ยตอนเนี้ยหกหนึ่งแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Akali อ่ะใช่เหรอ
เอาแล้วไง เอาขาวเอาขาวเกียร์หลุดแล้ว
เอา
เรียบร้อยเรียบร้อยเกียร์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังยังเกียงยังเกียร์หนึ่งยังเกียร์หนึ่งอยู่
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยเผาสะบัดคัดเสีย
คือก็เกินไปพี่ท็อปเปอร์โคตรดิฟเลย
ตายดิเหี้ยรออะไรอ่ะ
<laughs>
ใครวัดอืมอยากเล่นก็ไม่บอก
บวกหนึ่งครับบวกหนึ่ง
เหี้ยอะไรเนี่ย
ได้ได้ คอนเทนต์ตัดไฮไลท์เพิ่มละอิว อีโนเว
What the fuck What the hell
บูมเมอร์บอกว่าผมว่าพี่เจอบอท
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโคตรหยาม จริง
ตายกูตาย เอาโอกาสนี้แหละถอยหนีไปซะ
นี่โปรโมชั่นโปรโมชั่นเดือนสิบสามอยู่พี่สิบสามสามสามเนี่ย
เฮ้ยได้ด้วย เออ
เฮ้ยแต่เพิ่ง
โอ้
โอ้ โอ้โหท็อปเปอร์ดิฟ
โอ้โห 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 นี่โคตรหยามอ่ะเนี้ย
โอ้โหมีที่อะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
นั่นสินะ
What What the hell bro ทีนี้มีบูสามคนได้ยังไงวะ
เก็บเรื่อยๆแบบ
เอออาจจะแบบเก็บไปได้อะไรอย่างงี้ปะ
ทฤษฎีทฤษฎีเพิ่มคนดู
เฮ้ยกาเลนไปทำหา โอ้ยกาเลนเอ้ย
เบเบ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้
แต่ไม่ไหววะ โอ้ยเหี้ย
เห็นไหมเห็นว่ามันไล่มันไล่ pick off แล้วมันไล่ได้แม่งโถมเลยเห็นเปล่า
เออนั่นดินั่นดิ
ถ้าสู้กันเต็มห้าห้ายังไงมันก็เจอไอ้แค่มึงกับยีไง
เชี่ย what the fuck
What
เชี่ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะ
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เชี่ย
ไม่ห่วงครับกูก็งงครับยัดไม่
ว่าดิ จำจำ
โอ้โห
เมื่อที่คุณเล่นดีขึ้นเขา
เหี้ยเล่นบุยเซอร์ปะเนี่ยไอ้สัตว์
เชี่ยอะไรเนี่ย
stream รอบหน้านะมึงนอนเล่นตั้งแต่ต้นจนจบ
เฮีย
เอ้ยหรือว่าเอาจริงๆนอนเล่นมันมีผลวะเพราะอะไรวะเพราะปกติเวลากูเล่น Wild Rift แล้วไต่ rank อะกูนอนหักคอเล่นตลอดเลยนะ
ร่างกายที่แบบไม่ต้องเกร็งไง
เนี่ยเราได้รายได้คอนเทนต์ไปตัดไฮไลท์แล้วจำได้ว่ารอบก่อนอีไอ ไอหัวเราะมันก็ยังไม่ได้ไปตัดใช่
โอ้โห เหี้ยเล่นอย่างงี้
นี่อย่างนี้
โคตรเวอร์อะ
กินมาดู กินมาดู funny moment ต้องมาอะไรเฮียขนาดเนี้ย
ไม่ไม่คือคือบายไอเดียทำได้มึงตัดไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นสินะ
อะไรวะ
เฮียกินมาดูถอดอีกอี
How the hell bro เล่นได้ดีกว่า เก้าสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นี้ โอ้โห
เฮียเกินไป
โอ้โห damage ห้าหมื่นอะ The hell